3 เทคนิค สร้างวินัยให้กับตนเองอย่างรวดเร็วค่ะ คุณคนหนึ่งไหมคะ ที่รู้สึกว่าวินัยเป็นสิ่งสำคัญ คนไหนที่มีวินัยในตนเอง คนนั้นจะประสบผลสำเร็จในชีวิต อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ในบางครั้งในการทำงานของเราก็รู้สึกว่ามันขาดวินัย แล้ววิธีไหนที่จะทำให้เรามีวินัยในตัวเองมากขึ้นและเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟังคลิปนี้ค่ะ ข้อที่1เราจะต้องเคารพตนเองค่ะ ในการเคารพตนเองก็คือเราสัญญากับตนเองอย่างไหน สัญญากับตนเองบอกตนเองว่าจะทำอะไรให้สำเร็จ จะทำอะไรในวันนี้ ก็คือเราต้องลงมือทำและทำให้มันสำเร็จค่ะ เราจะเป็นคนที่เคารพตัวเองค่ะ เราจะรู้สึกภูมิใจ รู้สึก ยินดี ความสำเร็จจากจุดเล็กๆที่เราทำนั่นแหละค่ะ มันจะสร้างพลังงานและทำให้เราอยากทำต่อไป เรื่อยๆ ข้อที่2เราเริ่มงานจากสิ่งเล็กๆก่อน เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อน โดยเราต้องลงมือทำทันทีค่ะ เช่นเราอยากอ่านหนังสือ ถ้าอ่านเป็นเล่มรู้สึกว่ามันยากใช่ไหมคะ เราอ่านวันละ2นาที แล้วพอรู้ว่าเราจะอ่านหนังสือหยิบมาอ่านเลยค่ะ อ่านวันละ2นาที แต่ส่วนใหญ่เนาะ ถ้าเราได้อ่านแล้วมันก็รู้สึกเพลินกับหนังสือ อ่านแล้วไม่ยอมวางนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีนิสัยรักการอ่าน เราเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน โดยการอ่าน วันละ2นาที หรือเราจะออกกำลังกาย พอเรารู้ว่าเราอยากออกกำลังกาย ตอนเช้าตื่นขึ้นมา เราต้องเริ่มเดินออกกำลังกายทำทันทีค่ะ ถ้าเราทำทันที มันจะไม่มีข้ออ้าง มันจะไม่มีบอกว่าเดี๋ยวก่อน ทำสิ่งนี้ก่อน ทำสิ่งนั้นก่อน พอทำไปแล้วมันเพลิน แล้วก็ลืม สิ่งที่เราจะทำ ฉะนั้นเราจะทำอะไรให้สำเร็จ เราต้องเริ่ม จากจุดเล็กๆ ให้มันสำเร็จ เราจะได้ภูมิใจ ในข้อที่3เราจะต้องชื่นชมหรือว่ามีความสุข มีความภูมิใจกับงานที่เราทำได้สำเร็จ เหมือนกับถ้าบอกว่าเราไปออกกำลังกาย ไป ยึดพื้นสิ สัก5ครั้ง เอาเราทำได้ไหม ทำสำเร็จ เราภูมิใจ เราดีใจ ชื่นชมตนเองค่ะ หรือเราอ่านหนังสือ วันนี้เราอ่านหนังสือได้2นาที หรือว่าอ่านได้10บรรทัด อ่านได้1หน้า อันนั้นความภูมิใจของเรา ความภูมิใจเล็กๆ ที่เราทำสำเร็จในแต่ละครั้ง ในแต่ละกิจกรรมนั่นแหละค่ะ มันจะส่งเสริมให้เรานั้นอยากจะทำกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเราทำต่อไปต่อไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นนิสัยค่ะ พอมันเป็นนิสัย นิสัยที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเอง มันเป็นอัตโนมัติทีนี้ มันจะทำทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็จะเกิดผลสำเร็จ เกิดวินัยในตัวเอง ยอดเยี่ยมไหมคะ ความสุขมันก็จะเกิดขึ้นจากที่เราได้ลงมือทำวินัยมันสร้างได้ค่ะ นิสัยเรามันก็สร้างได้เหมือนกัน บางทีเราอาจจะเปลี่ยนนิสัยของเรา เช่น เราเป็นคนที่มีนิสัยตื่นสายเนาะ พอเราตื่นสาย เราบอกว่าตื่นสาย มันทำให้ ไปทำงานไม่ทัน รู้สึกรีบร้อน รู้สึกหงุดหงิด เราก็ปรับตัวเองใหม่ว่าเราจะตื่นเวลาเท่าไหร่ กิจกรรมเราจะทำอะไร แล้วก็คือมีเป้าหมายในตัวเอง แล้วก็ทำทุกวันทุกวัน จากที่เราตื่นสายๆเราก็มาตื่นเช้า แรกๆมันอาจจะฝืนหน่อย แต่เราต้องฝืนนะคะ ต้องฝืนเพื่อวินัยเกิดขึ้นในตัวเอง พอเราตื่นทุกวันทุกวัน เราไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกก็ได้ตอนนี้ เพราะว่ามันจะเป็นอัตโนมัติแล้วเราก็ตื่นขึ้นได้กลายเป็นนิสัย หรือว่าเราออมเงินก็เหมือนกัน เราออมเงินทุกวันทุกวัน มันก็จะกลายเป็นนิสัย เป็นคนรู้จักออมเงินใช่ไหมคะ แล้วเงินมันก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จากเงิน1บาท มันก็จะเป็นหลายๆบาท หลายๆร้อยบาทนะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราสร้างสมหรือว่าสะสมนิสัยที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างรวดเร็ว ทำแค่นี้ คุณก็สามารถที่จะสร้างวินัยให้ตนเองอย่างรวดเร็วแล้วค่ะ ใครพร้อมที่จะมีวินัยในตัวเองนะคะ พิมพ์ว่าฉันมีวินัยข้างล่างด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ครูถา เพจครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานค่ะ สวัสดีค่ะ